เลือดมันเหลือ20แม่งจัสตินนะจัสตินช่วยชีวิตนะ แล้วก็จัสตินด้วยครับพี่อัน
Thanks for the follow.
สวัสดีครับ
จัสตินมันช่วยให้ถึกขึ้นใช่ครับ
เหรอ ใช่เหรอ เนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ตูน
สวัสดีต้นหนาว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แดงแดง2ดาวตัวผู้หญิงเปิดไมค์ได้ไหมครับผม
เนี่ย
สวัสดีครับเปิดไมค์ได้ไหมครับผมผู้หญิง2ดาวขออนุญาตเตะนะไมค์ไม่เปิดแล้วก็มาตุงมาเต้นนะครับผมขออนุญาตเตะนะฮะเสียเวลานะ5564078ครับเข้ามาเลยครับผม
ไม่เปิดไมค์หรอกพูด
สวัสดีครับเปิดไมค์ได้ไหม ฮัลโหลครับเปิดไมค์ได้ไหมครับ
เปิดได้ค่ะพี่
เปิดได้ครับพี่
เป็นไงได้บ้าง
นี่โทรศัพท์เครื่องนึงอยู่ไหน
ตัดไป ไป
เราไม่มีนกเลยครับตอนนี้ตี้เราไม่มีนกเลย ไม่เอาแบตหมดแล้วนะโอ้เมื่อคืนนี้แบบ เชื่อไหมผม stream ตั้งแต่เริ่ม stream จนจบ stream อ่ะ ผมมีแบต 10% แล้วก็ชาร์จไม่ขึ้นไม่ลงอยู่ที่ 10% เรื่อยๆจนถึง ตีหนึ่งกว่าเกือบตีสองเมื่อคืนเนี้ย จนมันบอกว่ามันไม่ไหวแล้วมันขอปิดตัวเองลง เล่นแบบ 10% ยาวๆเลย2ชั่วโมงกว่าๆเกือบ3ชั่วโมงอ่ะมันสู้ชีวิตมากอ่ะจนนาทีสุดท้ายมันบอกว่ากูขอแล้วกูขอแบตหมดแล้ว <laughs> มึงทรมานกูเกิน <laughs> แล้วมึงทรมานกูเกินนะสวัสดีครับน้องเหมยเพิ่งตื่นเลยพี่เจมส์น้องเหมยสวัสดีครับเอาทีม ผมกดเลยนะถ้าไม่มีใครเอานกไปผมกดเลยนะ
ไม่มีผมมีแต่เยติ
โคตรโลก
ก็ตามนั้นเลยนะครับผมไม่มีนกนะไปแบบไม่มีนกนะครับไม่ใครเอานกไปก็ไม่ตามสบาย
พี่จะไปลงท้ายเมืองเอาท้ายเครื่องไม่ตายหรอก พี่จะไปขึ้นสวรรค์ก่อนดีกว่า
พี่จะขึ้นสวรรค์ นะเล่นด้วยเล่นด้วยกดเลขห้องเลยครับเล่นด้วยครับนี่ฮะเลขทีมครับผมกดเข้ามาเลยครับใครอยากเล่นก็กดเลขทีมเข้ามาเลยครับ
เราควรขึ้นสวรรค์ไปด้วยกัน
กดเข้ามาเลยกดเข้ามาเลยนะครับผม นะไอโฟนเครื่องร้อนชาร์จแบตยากนะครับผมน้องเหมยพูดเข้ามานะฮะ นะฝากทุกคนฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะฝากไลค์ฝากแชร์ด้วย
เธอได้เอง
ไทซี พี่อันโดดเลยนะพี่อันโดดเลยนะครับ
เอ้ยเอ้ยครับผมโดดเลยโดดเลย
ไปวิ
โดดเลย พี่อันโดดเลย
ครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
มัน ไม่มาก
โดดแล้วพี่โดดแล้วโดดแล้ว
สู้อย่างมีสไตล์
ตามโต โดดแล้วโดดแล้วพี่ไปแล้วนะวงฟ้าดอกดอก
แล้วลงตรงไหนดี ตามไหม
ลงวงฟ้าลงวงฟ้าเลยขึ้นสวรรค์อยู่แล้วไม่ใช่ไรหรอก คนลงวงฟ้าน่าจะเยอะ
ตรงนั้นมันปลอดภัยเกินไปพี่ผมไม่อยากไป มันปลอดภัยเกินไป
ไม่เป็นไร อย่างน้อยมันก็เกิดได้
วงฟ้ามันปลอดภัย
เกิดได้อยู่เกิดได้อยู่
โอ้สีแยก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 สายไลนิ่งเนี่ยวะ
ผมพาพี่ลงแล้วพี่จิม
ตรงไหนอ่ะมีคนไหม
ลงฟาร์ม ไม่มี
ไอ
กลางเมืองเลยพี่ออกจริง
โฟน
<laughs> กลางเมืองเลยพี่
สวยเลยน้อง ลงกลางแผนที่กลางแมปไปเลย
ตรงนี้โต้ตอบได้
นะชื่ออะไรครับผมชื่อจิมมี่ครับหรือเรียกว่าอาหลังก็ได้นะครับผมนะอยากเป็น supporter ต้องทำยังไงครับ ก็สมัครได้เลยครับปุ่มสีเขียวที่อยู่หน้าจอของทุกคนแล้วตอนนี้ เป็นรูปหัวใจฮะอยู่ข้างๆปุ่มดาวเลยนะครับผมก็สามารถสมัครได้เลย95 บาทเท่านั้นเองนะครับผม นะน้องตังบอกไม่ทันเอ้า ตังว่างก็เหรอพี่ถามตังไปเนี่ยตังเสร็จหรือยังว่างยังเดี๋ยวพี่ให้มายืนห้องด้วย เงินเดือนออกเหมือนเศษเงินนะครับผมนะเอ้ยเขาเรียกว่าเงินทอนน้อง
เปล่าเขาเรียกว่าผู้มีอันจะกิน
ผู้มีอันจะกิน <laughs> เขาเรียกว่าเศษตังไม่ใช่นะเขาเรียกว่าเงินทอนนะครับผมนะ
เอ้า กาจะเก็บซองยาวทำไมเจ้าไม่ให้
ตั้งแต่ซื้อ
ค่อยเก็บซองยาว
ROG มาเกมก็ไม่ได้เล่นเลยนะครับผม ROG นะครับน้องฟิลสวัสดีน้องฟิลด้วยนะสวัสดีบังออนด้วยนะเล่นด้วย500เล่นด้วย150ดวงนะกดเลขห้องมาเลยครับ
Skill cooldown อยู่
นะใครอยากเล่นก็กดเลขห้องมาเลย
พี่จะเอาดาวมาล่อทำไม ซองยาวเพี้ยวหนึ่ง
พี่ผมแทงบอลคู่ละแสนเปลี่ยน iPhone ปีละเครื่องรวยเกินนะครับผมนะเฮ้ยแลลี่ตอนไหนเองจะเลิกขี้โม้วะเองเอาเครื่องละแสนพี่ไปแทงบอลเองไปซื้อโทรศัพท์เองใหม่ก่อนดีกว่าปะอันนี้พี่ไม่ได้บูบี้นะแต่พี่ขยี้เลย
เกินเกิน
แล้วอาหลังจะแรงเพื่ออะไรแล้วอาหลังจะแรงเพื่ออะไร
พี่จิมผมเจอเหรียญ 500เพียบเลย
เมื่อคืนหลับคาคอมตื่นมาตี 2พี่จิมลงแล้วนะเมื่อคืนนี้ลงกี่โมงวะเมื่อคืนนี้ลงตี 1กว่าเกือบตี 2เมื่อคืน รอน้องไอซ์พี่ถามหาน้องไอซ์เอ้าไอ้ไอซ์ไปไหนวะไอ้ไอซ์มันบอกว่าจะเล่นมันไม่มาสักทีวะ นะถึงด่านดาว ถึงด่านลาวแล้วครับพี่นะครับผมน้องตังโอเค แป๊บเดียวแป๊บเดียวเข้าด่านลาวมาก็แป๊บเดียวแล้ว
ผมเจอเหรียญ500เต็มเลย
มาแล้วครับปูดพี่หนูสวัสดีครับทันน้องตังทันครับผมทันน้องตังทันอยู่แล้วน้องอ่ะ นะครับผมสวัสดีพี่นุกด้วยนะครับสวัสดีพี่นุกด้วยนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับน้องแพรวด้วยนะ สวัสดีครับไอ้สมทวยน้องฟิวสวัสดีครับ มากี่เกมแล้วพี่ชายเกมที่2ครับ อันนี้คือเกมที่2นะผมเพิ่งเล่นเพิ่ง stream เลย
พี่จิม
ว่า
ได้เอาเหรียญไหม มี1,900
เอามาเลยเดี๋ยวเองไปแจกเขา
<laughs>
เอามาก่อนเลยเองเดี๋ยวเองไปแจกเขาแน่นอน
เอาไป 1,000
นะผมว่าแล้วนะพี่หญิงหายไปไหนผู้สมรู้ร่วมคิดพี่หญิงคือใครอ่ะ เฮ้ยสูพากันค่อยๆพิมพ์ก็ได้สูสงสารกูหน่อยเวลากูอ่านนะ <laughs> ไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบกดส่งมาลองเช็คดูว่าตัวเองพิมพ์ถูกพิมพ์ผิดนะโอ้ยสงสารพี่หน่อยเฮ้ย เห็นว่าพี่อ่านเม้นทุกเม้นก็สงสารพี่น้อย
กับระเบิด
อุ้ย50 คนเลยเหรอคนไม่ลดเลยอ่ะ
อ๋อพี่มันไปบนสวรรค์
บนสวรรค์
เดินก่อนเด้อ
ไปบนสวรรค์
เรียบแบบนี้
นะขอบคุณครับผมที่ช่วยกันไลค์ครับผมนะยินดีต้อนรับทุกคนนะทั้ง
เห็นได้เห็นได้
FC จากสปป.ลาว FC จากพม่าแล้วก็ FC ทุกคนที่ติดตามช่องเล็กๆช่องอ่านหลังนี้ด้วยสวัสดีนะครับ นะทุก
เห็นไหม
พี่จิม
คนนะ
มีคนไปสวรรค์
เอาชิปไหม
ฮะ
เอาชิปไหม
เอา นะตอนนี้ ดาวของเรานะครับผมหรือหลอดดาวของเราตอนนี้ 80,000 ดาวแล้วนะเพราะน้องตังน้องแพรวนะครับผมน้องตูน
พี่จิมเจอตัวด้านหน้าตัวหนึ่ง
นะครับน้องเก๊ก พี่นุกนะครับผมที่สนับสนุนเรามาในตอนนี้ 80,000 ดาวแล้วนะโอ้โหอีก 20,000 มันจะถึงแสนหรือเปล่านะต้องมาลุ้นกันช่วยกันทุกคนนะยังเหลือเวลาอีกครึ่งเดือนนะก็ขอให้มันถึง100,000แล้วกันนะทะลุหลอดไปเลย
พี่จิมมันอยู่กับผม
เดี๋ยว เอ้ยเอ้ยเอ้ยเชี่ยใครยิงวะ
อยู่กับผมอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
เจ็บพี่เจ็บอยู่แต่มันไม่ตาย
ตรงนี้โต้ตอบได้
โถมมาดิต้นหนาว
ผมกำลังวิ่งใส่อยู่
เดี๋ยวพี่ใบให้ ใบให้ใบให้ใบละ
ดาวพี่ดาวดาวดาว
สวยว่ะ
พี่จะดาวแล้ว เยอะจังวะแถวนี้ มาดิทีนี้
ไม่เป็นไรพี่ไหวอยู่แล้ว
คังมีตัวปะวะ
ไม่รู้อ่ะพี่
พี่อยากเปลี่ยนปืนว่ะ
ไม่มีพี่ไม่มี
สกามีปะวะสกา สกาหนึ่งสวย ระวังนะเมืองนี้มันเยอะนะเมืองนี้ระวัง หวานใจหวานใจมีชิปปะหวานใจ ฮัลโหลหวานใจมีชิปปะ
น่าจะไม่มี
ฮัลโหลเนาะเปิดไมค์ทั้งเกมด้วยครับมีชิปปะ
หมดแล้วเลย ผมอัพไปแล้วพี่ผมอัพซองมาแล้ว
อ๋อโอเคโอเค เฮ้ยหน่วงกระตุกว่ะแม่งมีตัวแล้วเนี่ย
นี่ ได้ดอก
ไปดีกว่าไม่ดีแล้วไปดีกว่า
พี่มี เงื่อนไขในการเล่นกับพี่ไหมนะครับผมนะ พี่คนเมื่อคืนอ่ะที่รวมหัวแกล้งพี่จิมอ่ะเมื่อคืนอ่ะเขาชื่อโบวี่เขาชื่อโบเขาชื่อโบไว้บนหัวพี่มีตัว
เออ มันอยู่ด้านบนพี่
ใช่
พบศัตรูแล้ว
น้องบอลเขาชื่อโบวี่นะครับผมนะ
โหแถวนี้แม่ง เถื่อนจังวะแถวนี้เถื่อนจังวะ
หน้าพี่เลยหน้าพี่เลย ดาว
ส่วนผมพี่จิมมาอีกแล้ว
แถวนี้มันเถื่อนเกิน เถื่อนจังวะพวกมึงไอ้หนุ่ม
อะไรพี่อ่านไปไล่
เอา
พี่อ่านอยู่ไหนวะน่ะ
เถื่อนนะ อยู่คนเดียวแม่งลุมพี่ว่าจะยาห้าหกกล่องหมดเลย
แล้วตอนนี้พี่อยู่ไหนอะ
อยู่ฝั่งเนี่ยแถวใกล้ๆไอ้บ่อโคลนบ่ออะไรเนี่ย
เฮ้ยกับพี่มีตัวอีก มันจะเอาพี่เหรอ
โคตรเยอะเลยแถวนี้
ของผมยิงดาวแล้วตัวหนึ่งพี่
40 คนน่ะคิดดูอ่ะ40 คนน่ะ
โอ้ยสองตัวเลยวะ ไปละ
เดี๋ยวผมกำลังวิ่งไปพี่รอผมแป๊บนึง
เข้ากลาง ดีกว่า
มันไม่เอาเอ็น 79ยิงผมอ่ะ
เข้ากลาง ต้องเข้ากลางวงแล้วจังหวะนี้
มันอยู่ด้านบนเหรอพี่
อยู่กับเราแล้วตัวหนึ่ง นี่ไง
ไม่ได้ โดนลัดคิวมาด้วยโอ้ย สายยิงดาวไว้
ตัวใหม่ลงนะบนตัวหนึ่ง
อยู่กับผมอ่ะสองโตว
จัดมานจัดมานน้องจัดมานข้ามมาเลย
เฉาก๊วยฉากังเราเฉาก๊วยฉากังเรา
ที่ขายของกับน้อง น้องขายของเหรอ
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ดาวหนึ่งพี่ดาวหนึ่ง
ดาวนี่